สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆห้องทับทิมที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณรดาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณรดามีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วย เด็กๆลองไปดูแล้วก็ไปชมพร้อมๆกันนะคะ ว่าคุณรดามีนิทานเรื่องอะไรมาเล่าให้เด็กๆฟัง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะอ่าพร้อมหรือยังเอ่ยอ่าถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ วันนี้คุณรดามีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ไปลากเส้นเล่นสีกันนะ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองสองพี่น้องรดน้ำต้นไม้ ดอกไม้ข้างรั้วหลายอย่างเล่นอะไรได้บ้างฮึคิดออกไหม เล่นขายของดีไหมพี่ เอางี้เอางี้ เล่นสีดีไหม ทำสีเองด้วยดีกว่า ดีน่าดีน่า ลองไหมลองไหม พี่น้องพยักหน้า งึกงึกงึก คิดคิดนึกนึก เอ๊ปิ๊ง ตาใสตาใส ตุ๊กติ๊กจูงมือตุ๊กปอง มานี่เลยน้อง ไม่ยากอะไร ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองสองพี่น้องเดินเด็ดดอกไม้ เด็ดเด็ดแล้วใส่ตะกร้า ช่วยกันนำมาทำสีดอกไม้ อัญชันสีม่วงใส่น้ำ ขยำขยำ คั้นน้ำเก็บไว้ กรองน้ำด้วยผ้าขาวบาง อุ๊ย ดีจังดีจัง สีม่วงสดใส กระเจี๊ยบสีแดงใส่น้ำ ขยำขยำ คั้นน้ำเก็บไว้ กรองน้ำด้วยผ้าขาวบาง อุ๊ย ดีจังดีจัง สีแดงสดใส ใบเตยยาวเรียวใส่ครกครก โขกดังป๊กดังป๊ก นำน้ำมาใส่ คั้นน้ำขยำขยำ อุ๊ยอุ๊ยได้น้ำสีเขียวเก็บไว้ กรองน้ำด้วยผ้าขาวบาง ดีจังดีจัง สีเขียวสวยใส ขมิ้นหักแง่งใส่ครก โขลกดังป๊กป๊กป๊ก นำน้ำมาใส่ คั้นน้ำขยำขยำ อุ๊ยอุ๊ยได้น้ำสีเหลืองเก็บไว้ กรองน้ำด้วยผ้าขาวบาง ดีจังดีจัง สีเหลืองสวยใส เหลืองแดง เหลืองแดงนะคะ เข้ากันผสม อุ๊ย ได้สีส้ม สวยสมดังใจ สวยสวย ห้าถ้วยห้าสี กระดากระดิ สีสดสวยใส ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปอง สองพี่น้องนั่งใต้ต้นไม้ เพลิดเพลินลากเส้นเล่นสี ม่วงแดงเขียวปีเหลืองดีส้มใส พี่ชมภาพน้องสวยเนาะ น้องชายหัวเราะ ชอบอกชอบใจ พ่อแม่ชมภาพน้องสวยเนาะ ลูกลูกหัวเราะ ม่วนอกม่วนใจ อ่า นิทานของคุณรดานะคะ ก็ได้จบลงไปแล้ว เด็กๆลองฟังแล้วก็ชมดูนะคะว่านิทานเรื่องนี้มีสีแต่ละสีได้มาจากธรรมชาตินะคะ ให้เด็กๆลองไปชมดูนะคะ อ่า วันนี้คุณรดาก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะเด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ